งานมหกรรมสินค้าการบริการนานาชาติประเทศจีนปี 2022 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 31 สิงหาคม โดยจะจัดนิทรรศการพิเศษด้านบริการทางการเงินขึ้นที่สวนโสกังของกรุงปักกิ่ง ตั้งแต่วันที่ 1-5 กันยายนนี้ด้วย นิทรรศการพิเศษด้านบริการทางการเงิน มีพื้นที่จัดแสดงมากกว่า 14,000 ตารางเมตร ปัจจุบันมีองค์กรการหาเงินและผู้ประกอบการทั้งจีนและต่างประเทศ 134 ราย เข้าร่วมการจัดแสดงค่ะ ซึ่งจะร่วมกันนำเสนอบริการทางการเงิน เชิงนวัตกรรมที่บูรณาการทางเทคโนโลยีและการเงินเข้าไว้ด้วยกันนะคะ
此次展会非常注重
โดยเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องกล่าวว่า
趣味性、互动性和体验性，
นิทรรศการครั้งนี้จะให้ความสำคัญกับความน่าสนใจ
观众将会充分体验到新技术对金融业带来的深刻变革，
การมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบ และการสัมผัสด้วยตัวเอง
以及数字金融给未。
ทำให้ผู้ชมสัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงอย่างล้ำลึกในวงการการเงินที่เกิดจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ และความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ที่การเงินดิจิทัลจะนำมาสู่ชีวิตแบบอนาคต